ครับหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของคำนามไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ชนิดของคำกันต่อเลยนะครับ เอ๊ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของคำชนิดของคำเรื่องอะไร ไปดูกันเลยครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง คำกริยานะครับคำกริยาคืออะไร และมีกี่ประเภท เราไปเรียนรู้กันเลย ชนิดของคำในภาษาไทย เรื่องคำกริยา คำกริยาคืออะไรคำกริยาก็คือคำที่ใช้ในการแสดงท่าทาง บอกอาการ หรือคำที่แสดงการกระทำของคำนาม หรือคำสรรพนามในประโยคคำกริยาบางคำอาจมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง หรือบางคำต้องมีคำอื่นมาประกอบ และบางคำต้องไปประกอบคำอื่นเพื่อขยายความ เรามาดูประเภทของคำกริยานะครับว่ามีกี่ชนิด มีด้วยกัน 4 ประเภทนะครับ 1 ก็คืออกรรมกริยา 2 ก็คือสกรรมกริยา 3 ก็คือวิตถกริยา 4 ก็คือกริยานุเคราะห์ เรามาดูประเภทของคำกริยาแต่ละชนิด ชนิดที่ 1 อกรรมกริยาคืออะไร อกรรมกริยาก็คือคำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ชัดเจนในตัว โดยสังเกตนะครับว่าจะต้องไม่มีกรรมมารองรับ เพราะว่าเป็นกริยาที่สมบูรณ์แล้ว อย่างเช่น ยืน นั่ง ตก เห็นไหมครับ ครูยืน เข้าใจได้ว่าครูยืนนะครับ ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะครับ น้องนั่งเข้าใจนะครับ ฝนตกโอเคเข้าใจ เป็นอกรรมกริยาคือไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะครับ ชนิดที่ 2 ก็คือสกรรมกริยานะครับสกรรมกริยาจะแตกต่างจากอกรรมกริยา เพราะว่าจะต้องมีกรรมมารองรับนะครับ ถึงจะทำให้มีใจความที่สมบูรณ์แล้วก็เข้าใจได้ อย่างเช่น แม่ค้าขายอะไรครับ เราต้องมีกรรมมาต่อท้ายใช่ไหมครับ คำว่าผักก็กลายเป็นกรรมนะครับ ขายน้องกินข้าว ถ้าใช้คำว่าน้องกินไม่เข้าใจนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีกรรมคำว่าข้าวมาต่อท้ายถึงจะมีประโยคที่ใจความสมบูรณ์นะครับ ฉันเห็นงูคำว่าเห็นเป็นคำกริยานะครับถ้าบอกว่าฉันเห็นเฉยๆไม่เข้าใจนะครับ ต้องบอกว่าเห็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นงู ก็เป็นกรรมนะครับ เรามาดูชนิดที่3นะครับ คือวิตถกริยา คือคำกริยาที่ไม่สำเร็จความหมายในตัวเอง และใช้คำเป็นกริยาของประธานตามลำพังไม่ได้ ต้องอาศัยคำนามหรือคำสรรพนาม รวมกระทั่งคำวิเศษมาขยายนะครับ คำที่มารองรับจะไม่ใช่กรรมนะครับ จะไม่ใช่สกรรมกริยาจะไม่ใช่กรรม แต่เป็นส่วนเติมเต็มนะครับ เป็นส่วนเติมเต็มจะมักมีคำว่าเป็นคำว่าเหมือนคำว่าคล้ายคำว่าเท่าคำว่าคือ เสมือน ดุจประดุจประหนึ่งราวกับเพียงดัง เปรียบเสมือนอุปมาเหมือนเป็นต้นนะครับ อย่างเช่นประโยค พี่ชายของฉันเป็นทหารนะครับ พี่ชายของฉันเป็นทหารเห็นไหมครับคำว่าเป็นก็มาขยายนะครับ ลูกดุจเห็นไหมครับ เปรียบดุจเหมือนแก้วตาของพ่อแม่ใช่ไหมคำว่าดุจก็ เป็นตัวที่มาขยายนั่นเองนะครับ และที่4นะครับประเภทที่ 4 ก็คือกริยานุเคราะห์นะครับเป็นกริยาที่เติมหน้าคำกริยาหลักในประโยค เพื่อช่วยแสดงความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเช่นคำว่ากำลังจะได้แล้วต้องอย่าจงโปรดช่วยควรคงจะอาจจะถูกเป็นต้น อย่างเช่นคำว่าโปรดฟังทางนี้เห็นไหมครับพวกเขาไปแล้วนะครับพวกเขาไปแล้วอันนี้ก็คือเป็นคำว่าแล้วนะครับก็เป็นกริยาช่วยนะครับคำว่าโปรดก็เป็นกริยาช่วยนี่เองนะครับ เรามาดูหน้าที่ของคำกริยาบ้างว่าทำหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งนะครับคำกริยาจะทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประโยค อย่างเช่น ประโยคที่บอกว่าคุณพ่อสานตะกร้าไปส่งร้านค้าเห็นไหมครับคำว่าสานทำหน้าที่เป็นภาคแสดงนั่นเองนะครับซึ่งคุณพ่อเป็นภาคประธานนะครับ อันนี้เข้าใจได้ 2. ทำหน้าที่ขยายคำที่อยู่ข้างหน้า ขยายคำที่อยู่ข้างหน้า เช่น ฉันขอปฏิทินตั้งโต๊ะเห็นไหมครับคำว่าตั้งโต๊ะ มาขยายคำว่าขอใช่ไหมครับมาขยายคำว่าปฏิทินขอปฏิทินของบริษัทได้ไหมเห็นไหมครับคำว่าตั้งโต๊ะก็มาขยายคำข้างหน้า 3 ก็จะทำหน้าที่เป็นคำ เป็นอย่างคำนามคือเป็นประธานและกรรมได้ อย่างเช่น นอนมากเกินไปทำให้ปวดหัวคำว่านอนทำหน้าที่เป็นอะไรครับ เป็นประธานใช่ไหมครับเป็นภาคประธานนอนมากเกินไปทำให้ปวดหัวใช่ไหมครับ เราลองมาทำกิจกรรม ท้ายหน่วยการเรียนรู้เรื่องคำกริยานะครับ ให้นักเรียนช่วยกันตอบว่าคำไหนเป็นคำกริยาครูมี4คำให้นะครับ มีคำว่าเดินครับ มีคำว่ากระทง มีคำว่าช้าง มีคำว่านอน นักเรียนลองตอบดูสิครับว่าคำไหนเป็นคำกริยาครับ ถูกต้องครับคำว่าเดินกับคำว่านอนเป็นคำกริยานั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆ หลังจากที่เด็กได้เรียนรู้เรื่องของคำกริยาไปแล้ว นักเรียนเข้าใจบ้างไหมครับ เอ๊ะ อย่าลืมทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้และก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ